ครับ วันนี้ก็จะมาสอนเรื่องของการพิมพ์อักษรพม่านะครับ แล้วก็จะมาดู มันจะใช้ไม่ได้ทุกโทรศัพท์นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นซัมซุงมันโอเคอยู่ แต่ว่าอันนี้มันไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ก็คิดว่าพอสอนได้นิดหน่อยนะ ก็อยากจะให้ดูบางตัวนะครับ อย่างเช่นเราดูกะนะครับ กะมากา กินะฮะ แล้วก็กี กุ กู เก โก เกโกนะครับ อักษรซ้อนเราพิมพ์คำว่าอักขระ อักขระซ้อนก็คือ มันจะต้องมีเครื่องหมายบวกเห็นไหมครับตรงนี้ แต่ว่าเราก็บวก แต่ว่าเราจะใส่คำว่าอักขระไปก่อนนะครับ อะ อะ นะครับ แล้วก็ซ้อนนะครับ กอไก่ อัก บวกนะครับ บวก แล้วก็พิมพ์ขอไข่ อักขระ ก็จะเสิร์ชได้ นี่ในแอปเมียนมาอบิดานนะครับ อบิดานที่ผมเคยเอามาลงใน YouTube ให้ดู แต่ว่าทีนี้ซ้อนไปแล้ว สระไปแล้ว ทีนี้แค่หิดเครื่องนี้มันไม่โอเคนะ แต่ว่าเราดูก็ปุ่มมันก็จะมีตรงนี้ ตรงกลางนิ้วชี้ข้างขวา แล้วก็ อี นี่ภาษาพม่านะครับ ไม่มีในบาลีนะครับ โอเค